แต่การใช้อำนาจครอบงำผ่านเศรษฐกิจนะฮะหมายถึง คราวนี้อ่ะเรามาดูในหัวข้อย่อยต่อมานะครับคือก็คือในเรื่องของนักการเมืองครับกับกลยุทธ์การบริหารบ้านเมืองและการเลือกตั้งนะครับนักการเมืองเนี่ยหมายถึงบุคคลนะฮะหรือกลุ่มบุคคลที่มีประโยชน์นะฮะหรือเป้าหมายที่เข้าสู่วงการการเมืองซึ่งการเข้ามาสู่การเมืองโดยตรงในรัฐเนี่ยก็จะผ่านกระบวนการอะไรฮะกระบวนการเลือกตั้งนั่นเองนะครับตามระบอบประชาธิปไตยก็หมายถึงการเข้าสู่ระบบทางการเมืองอย่างสมบูรณ์นะครับเป็นทางการโดยการสมัครรับเลือกตั้งและมุ่งหวังที่จะขึ้นมามีอำนาจในฝ่ายบริหารหรือฝ่ายนิติบัญญัตินั่นเองนะครับอันนี้ก็คือความหมายหรือนิยามของนักการเมืองที่อาจารย์กำลังพูดถึงนะครับคราวนี้คุณฟองซัวโบเลล่าเนี่ยนักรัฐศาสตร์ในฝรั่งเศสได้จำแนกพรรคการเมืองนะฮะตามแนวนโยบายของพรรคออกเป็นสามประการดังนี้ซึ่งอาจารย์จะอธิบายให้พวกเราเห็นภาพของรูปแบบนักการเมืองที่แบ่งตามแนวนโยบายของพรรคนะฮะรูปแบบแรกนะฮะก็คือพรรคอุดมการณ์นะฮะหรือ ideological party นะฮะหมายถึงพรรคการเมืองที่มีแนวนโยบายสัมพันธ์กันนะฮะเป็นองค์รวมโดยอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับโดยประเภทนี้เนี่ยมักจะมีองค์ประกอบอยู่สองส่วนนะก็คือเป็นส่วนที่เป็นแนววิพากษ์นะฮะสังคมในมิติการเมืองเศรษฐกิจสังคมนะครับในส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นข้อเสนอแนะเพื่อกำหนดทิศทางของสังคมทางการเมืองหรือการเมืองที่พึงปรารถนานั่นเองนะก็คือพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์นะครับ ideological party เนี่ยต่อมานะครับพรรคการเมืองยุทธศาสตร์นะฮะหรือ strategic party เนี่ยหมายถึงพรรคการเมืองที่มีแนวนโยบายที่ต่อเนื่องนะคงเส้นคงวาแนวนโยบายดังกล่าวเนี่ยมักไม่มีลักษณะเชื่อมโยงเป็นองค์รวมในเชิงอุดมการณ์นะครับเหมือนกับพรรคการเมืองในประเภทแรกนะครับก็เป็นเรียกว่าพรรคยุทธศาสตร์นะครับในส่วนที่สามนะครับเป็นพรรคการเมืองแบบยุทธวิธีหรือ tactical party นะครับพรรคการเมืองในลักษณะนี้จะไม่มีแนวนโยบายหรือยุทธศาสตร์ลักษณะต่อเนื่องที่มีความชัดเจนแน่นอนนะครับแต่จะเป็นนโยบายที่ผันแปรอะไรฮะไปตามสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของประเทศนั่นเองนะครับเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับพรรคการเมืองในลักษณะยุทธวิธีเนี่ยก็จะทำอะไรฮะจะใช้กระแสนะครับหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงในอำนาจทางการเมืองสมมุติว่ากระแสคุณค่าอุดมการณ์ของสิทธิเสรีภาพเนี่ยเบ่งบานในสังคมไทยนะครับก็มีพรรคการเมืองที่นำที่ถูกจัดตั้งมาตามยุทธวิธีนี้เพื่อที่จะมาส่งเสริมด้านคุณค่านี้นะฮะแล้วก็พอจบการหาเสียงหรือการเลือกตั้งอาจจะแตกกระจายยุบพรรคออกไปซึ่งอันนี้ก็เป็นรูปแบบพรรคยุทธวิธีรูปแบบหนึ่งนะครับหรือแม้กระทั่งคุณค่าในเชิงอนุรักษ์นิยมนะฮะจะมีพรรคการเมืองที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อปกป้องอะไรฮะคุณค่าทางการเมืองในรูปแบบหนึ่งอาจจะเป็นรูปแบบการปกป้องนะครับสถาบันหรือการปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่ม บางกลุ่มนะครับซึ่งก็เป็นรูปแบบของพรรคการเมืองที่เป็นยุทธวิธีทั้งสิ้นนะครับอันนี้ทั้งสามอย่างนี้ก็เป็นรูปแบบนะครับพรรคการเมืองตามแนวนโยบายของพรรคนะครับซึ่งเป็นหัวข้อย่อยของนักการเมืองแล้วก็กลยุทธ์การบริหารบ้านเมืองและการเลือกตั้งนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับนักการเมืองเนี่ยถ้าเรามาวิเคราะห์ถึงบทบาทของนักการเมืองนะครับซึ่งอาจซ้อนทับคาบเกี่ยวนะครับระหว่างชนชั้นนำประเภทต่างๆนะครับอาจจะมีขีดระดับแห่งอำนาจที่มีความแตกต่างกันออกไปตามระดับโครงสร้างของการปกครองนะครับเช่นนักการเมืองระดับชาติที่ควบคุมกลไกการทำงานของรัฐนะฮะในระดับรัฐสภาแล้วก็รัฐบาลนะครับและนักการเมืองส่วนภูมิภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรจากเขตต่างๆนะครับนักการเมืองท้องถิ่นนะในระดับผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันนะครับรวมถึงเจ้าพ่อมาเฟียหรือผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีพลังทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของรัฐและสังคมที่แตกต่างกันออกไปนะครับนี้ก็จะเป็นรูปแบบนักการเมืองในระดับชาติแล้วก็ระดับส่วนภูมิภาคนะครับซึ่งเราสามารถจำแนกนักการเมืองออกได้เป็นสองประเภทนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็จะเข้าสู่อำนาจได้โดยการอะไรฮะการเลือกตั้งนั่นเองนะครับซึ่งเป็นแนวทางของวิธีทางในระบอบประชาธิปไตยนะครับต่อมานะครับในหัวข้อย่อยสุดท้ายนะครับก็คือนักธุรกิจนะฮะเงินตราและความสัมพันธ์ข้ามชาตินะครับเรามาดูนิยามความหมายนะครับว่านักธุรกิจในที่นี้อาจารย์หมายถึงอะไรนะครับนักธุรกิจในที่นี้ก็หมายถึงกลุ่มบุคคลนะฮะที่มีความมั่งคั่งทางเงินตรานะฮะจนสามารถเปลี่ยนพลังทางเศรษฐกิจเนี่ยให้กลายเป็นฐานอำนาจทางการเมืองนะครับโดยความโดดเด่นของชนชั้นนำทางธุรกิจนะฮะอยู่ที่ความสามารถในการสะสมรวบรวมทรัพยากรทุนทรัพย์ต่างๆและความต่อเนื่องของสายงานนะครับธุรกิจที่ปลูกฝังให้กับทายาทนะครับหันมาประกอบกิจการเพื่อเจริญรอยตามนะครับล้วนแล้วเป็นนิยามนะฮะของนักธุรกิจชนชั้นอำนาจในสังคมทางการเมืองนะครับโดยสำหรับกลุ่มนักธุรกิจนะฮะในชนชั้นนำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยถือว่ามีบทบาทสำคัญอย่างมากนะครับในเกี่ยวข้องกับชนชั้นและอำนาจการเมืองในการปกครองนะครับการเมืองผ่านกลยุทธ์ในหลายๆรูปแบบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยส่วนใหญ่กำลังเข้าสู่ช่วงการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจการเมืองและสังคมนะครับที่สำคัญก็คือมีการร่วมมือกันนะฮะสำหรับภาคประชาสังคมในอาเซียนนั่นเองนะครับแน่นอนว่ากลุ่มนักธุรกิจก็จะมีการเชื่อมโยงนะความสัมพันธ์นอกเหนือจากทุนทรัพย์ที่มีอยู่แล้วซึ่งสามารถเปลี่ยนไปเป็นทุนทรัพย์ทางการเมืองได้เนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่นักธุรกิจเนี่ยสร้างขึ้นมาเป็นเครือข่ายเชิงอำนาจนะครับระหว่างภาคประชาสังคมนะครับหรือภาคเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ภาคสังคมต่างๆอีกด้วยนะครับคุณเกิดเกียรติพิพัฒน์เสรีธรรมเนี่ยได้แบ่งความร่วมมือนะฮะระหว่างนักธุรกิจกับนักการเมืองออกเป็นสองลักษณะซึ่งอาจารย์จะมาขยายความให้พวกเราฟังนะครับประการแรกนะครับก็คือการร่วมมือโดยอาศัยผลประโยชน์ร่วมกันนะครับก็คือจะขึ้นอยู่กับขนาดของธุรกิจนะครับและวินัยของกลุ่มที่กลุ่มอำนาจทางการเมืองนะครับเป็นสำคัญเราอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่นะครับซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้อง อาศัยอิทธิพลทางการเมืองนะฮะของอะไรฮะนักการเมืองนะครับแล้วก็อาศัยทุนทรัพย์หรือขนาดธุรกิจของนักธุรกิจมาเป็นเครื่องมือนะครับในการแสวงหาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะฮะซึ่งกลุ่มบริหารขนาดใหญ่เนี่ยมักจะมีกำลังทางทรัพย์สินแน่นอนนะฮะที่มากกว่ากลุ่มธุรกิจขนาดเล็กนะครับดังนั้นการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปเพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจหรือทางการเมืองเนี่ยความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมักจะได้รับการตอบแทนนะฮะนักการเมืองก็จะได้รับผลประโยชน์กันขึ้นไปก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างนักธุรกิจกับนักการเมืองนั่นเองนะครับต่อมานะครับความสัมพันธ์ในลักษณะที่สองคือการร่วมมือผ่านความสัมพันธ์ทางครอบครัวนะครับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นแน่นอนฮะก็คือเกิดขึ้นจากการแต่งงานนะครับระหว่างบุตรหลานของกลุ่มชนชั้นนำต่างๆนะครับเกิดจากความสัมพันธ์ด้านเชื้อชาตินะครับความเป็นชาติพันธุ์นะครับซึ่งมีความสัมพันธ์ในอดีตร่วมกันเนี่ยทำให้เกิดความสัมพันธ์เชิงอำนาจขึ้นมาในลักษณะการร่วมมือของนักธุรกิจนั่นเองนะครับต่อมานะครับเมื่อเราพิจารณาถึงลักษณะการใช้อำนาจของนักธุรกิจนะฮะการแบ่งอำนาจเป็นการใช้อำนาจทางธุรกิจโดยตรงนะฮะการใช้อำนาจครอบงำผ่านเศรษฐกิจผ่านนโยบายของรัฐนะฮะการใช้อำนาจทางธุรกิจซึ่งเป็นอำนาจทางธุรกิจโดยตรงหมายถึงกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอำนาจทางธุรกิจโดยเฉพาะแขนงธุรกิจที่ตนเองเกี่ยวข้องนะครับแต่ไม่ถึงขนาดใช้อิทธิพลทางเศรษฐกิจในการครอบงำหรือว่าชักจูงหรือตัดสินใจนโยบายต่างๆของภาครัฐนะฮะแตกต่างจากการใช้อำนาจครอบงำทางเศรษฐกิจนะฮะผ่านการใช้อำนาจทางธุรกิจที่หมายถึงกลุ่มธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะใช้อำนาจควบคุมตลาดและนำอิทธิพลของเศรษฐกิจที่ตนเองในกลุ่มนักธุรกิจเนี่ยเข้าครอบงำกระบวนการตัดสินใจนโยบายของภาครัฐเพื่อให้นโยบายออกมาเนี่ยสอดคล้องกับผลประโยชน์ของตนนะครับเราจะเห็นว่านักธุรกิจเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะครับต่อเรื่องการเป็นชนชั้นและอำนาจในสังคมการเมืองนะครับอาจารย์จะอธิบายให้พวกเราฟังอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับถ้าเราพิจารณาของกลุ่มอำนาจของธุรกิจเนี่ยเราสามารถแบ่งออกนะฮะก็คือเป็นการใช้อำนาจทางธุรกิจโดยตรงและการใช้อำนาจครอบงำผ่านเศรษฐกิจนะฮะโดยการใช้อำนาจธุรกิจโดยตรงเนี่ยคือหน่วยธุรกิจเนี่ยใช้อำนาจของธุรกิจของตัวเองอยู่ในเฉพาะแขนงที่เกี่ยวข้องฮะแต่ไม่ถึงขนาดใช้อิทธิพลของขนาดเศรษฐกิจที่ตัวเองมีเนี่ยครอบงำหรือเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจนโยบายของรัฐนะฮะแต่การใช้อำนาจครอบงำผ่านเศรษฐกิจนะฮะหมายถึงการใช้อำนาจการที่เขามีในการควบคุมตลาดนะฮะนำอิทธิพลทางเศรษฐกิจที่ตนมีเนี่ยเข้าครอบงำกระบวนการตัดสินใจของรัฐเราเห็นภาพไหมฮะก็คือคุณใช้อำนาจของเศรษฐกิจของการทำธุรกิจเนี่ยอยู่ในของตนเองนะฮะกับการที่คุณเนี่ยใช้อำนาจทางเศรษฐกิจเนี่ยในการครอบงำการตัดสินใจนโยบายของรัฐเห็นไหมฮะกลายเป็นว่านักธุรกิจเนี่ยกลายเป็นมีอำนาจนะฮะเหนือ การตัดสินใจของรัฐบาลไปอีกนะครับเมื่อเขาเนี่ยใช้อำนาจทางธุรกิจเนี่ยในการควบคุมและนำอิทธิพลมาควบคุมกระบวนการตัดสินใจของภาครัฐได้นะเพราะฉะนั้นนักธุรกิจจึงกลายเป็นอีกชนชั้นนำนะฮะและเป็นอีกอำนาจในสังคมที่เราเนี่ยจะต้องพิจารณาและศึกษาร่วมไปกับรูปแบบอื่นๆอย่างที่อาจารย์กล่าวให้พวกเรามาไม่ว่าจะเป็นรูปแบบกษัตริย์นะรูปแบบทหารนะครับหรือเป็นรูปแบบอะไรฮะนักการเมืองใช่ไหมฮะแล้วก็มาเป็นนักธุรกิจนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะครับในหัวข้อหลักที่สามนะครับ ในวิชารายวิชา PSB สามศูนย์หนึ่ง ชนชั้นและอำนาจในสังคมทางการเมืองนะครับวันนี้อาจารย์ก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้แล้วขอให้นักศึกษาทุกคนนะครับโชคดีในการทำข้อสอบนะครับทั้งกลางภาคแล้วก็ปลายภาคครับขอบคุณครับ